น้ำยาได้คอนแล้วครับผมโหแสดงว่าแซ่บมากเลยครับนี่ นี่สามน้ำยานี่ป่ะครับ น้ำยายังไงครับ
ไม่เผ็ดไม่กิน
<laughs> เห็นตัวยังป่ะครับ อืมลวกใหม่ๆเลยนี่ครับผม น้ำยาวุ้นเศร้าของแท้น้ำยาน้ำยา อืมหอมมากเลยครับผม อืมนี่ข้าวโพดด้วยสมบูรณ์แบบเลยจริงๆครับ
ขอบคุณครับใหม่ๆครับ
สดๆเลยครับผม ว้าว อืมเส้นซีได้แซ่บครับนี่แหละที่เด็ดครับผม หวานทีเดียวครับนี่กะหล่ำถั่วลวกใหม่ๆ โอ้โหแล้วก็มีน้ำยาให้เลือก น่าจะเป็นไก่ครับวันนี้ นี่น่าจะเป็นปลา มีผักซี่พร้อมน้ำยาอีกชุดหนึ่งครับผม
สามสีผสม
อืมเป็นสีข้าวปุ้นแบบเส้นแบบนี้ครับ
ขอขอถ้วยเพิ่น
โอ้โหเส้นไหม
บ่เย็นบ่แซ่บเลยครับผม
ขอเทสเทสเส้นครับผม กินข้าวปุ้นต้องซิมเส้นนั่นสิครับแล้วคือรสชาติของมัน อืมแซ่บดีครับ ข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแล้ว
กินชุดหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวขอซิมน้ำยาบางนึงก็ได้ครับผมขออนุญาตเทสน้ำยา นี่ครับข้าวปุ้นสิบบาทครับผม คนมาบ่ได้มาเดี๋ยวจะดูน้ำว่าเออจักบาทจักบาทครับโอ้นี่เด็ดเลยนี่
ร่วม
ถั่วสดๆครับ
สดๆเลยครับ ลวกสดๆ
แล้วก็มีเหล็กสดๆสาวหอนๆผักลวกนี่โหมีจักร้านครับอยู่ร้อยเอ็ดนี่
เดี๋ยวครับ โอ้ย
มีร้านเดียวเนี่ย
มีร้านเดียวครับ
ร้านเดียวนี่ว่าแล้วครับผมหากินยากเด้อครับ
นี่ละ
ลองเอาน้ำยาอันนี้กันดีกว่า ไก่ไก่ไก่
อันนี้ผมร่วมมิตรเลยน้ำยา
ผมจะเอาแซมกันเลยความหมาย
ของผมร่วมมิตร
ครับ
โอ้ยนู่นร่วมมีเลยบ่
ครับ แต่สิซิมมังกรอยู่อันไหนแซ่บ
เพราะว่าพอดีผมบ่มักน้ำยาลาว
<laughs> นี่บ่ครับเป็นจุงลวงบ่
นี่แหละผมบ่มักผมมักน้ำยาไทย
ปลาควายใหญ่อยู่เด้นี่พี่บ่าวตกได้อยู่เด้นี่
วันนี้ วันนี้คล้องรถเมือง
อืม
<laughs>
จะเฮ็ดสู้กิน
ใครอยากได้อุปกรณ์ตกปลาอย่าลืมนะครับผมบ่าวฟิชชิ่งร้อยเอ็ดนะครับ
มาได้เลยครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
มาได้เลย มาคุยได้
เจอได้ครับผม
มาปรึกษาได้ครับ
ครับนบัตรนะครับสุดยอดเรื่อง
ครับวันนี้ ใส่ซ้อนเดียวครับนอกกันจงไว้ให้นู่ครับเอา
เฮ้ย หลายโลดหลายหนึ่งคุณ
ของผมมากินนะครับ
เพิ่นเตือนนะเด้อเพจเพิ่นบอกครับผม
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
ทำให้ขาได้กระชับนี่คือ นี่
อืม
บัตรใส่ก่อนเลยเป็นไรครับแสดงว่าเคยกินน้ำยากะทิได้นี่
โอ้มีเขาครับมีเขา
อืมครับ
ครับ แต่ผมจะลองน้ำยากะทิอันนี้นี่มันจะข้นมากเลยครับ
อืมจักเม็ดกัน
โอ้โห
โอ้แซ่บต่อ
แซ่บป่ะครับ
เอาอะไรจงไว้ให้พี่นู่ครับ
พอดีกินพอดีกิน
เอาเลยครับต้องเกรงใจ
สามเม็ดพอเทศกันครับเทศกัน
พอดีอัน
อืม
เส้นสีเส้นสี
อืม
ต้นสีสมแล้วเส้นจริง
สีชมพูครับ
สีชมพูป่ะ
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เข้มข้นครับนัวนัวดีครับน้ำยาเข้มข้น
แสดงแสดงว่าแซ่บ นะครับ ขอเทสน้ำยาก่อนครับผม อันนี้น้ำยายังก็อุ้ย
น้ำยา
กะทิ
พริกพริก
น้ำยากะทิ
มันเป็นน้ำพริกน้ำพริก
น้ำยากะทิ
อืมมันหวานครับ
อันนี้น้ำ
น้ำยากะทิจะหวาน
อืมคือแกะคือกะทินี่ครับ
อันนี้น้ำยาไก่
บ้านผมเอิ้นอันยังก็
ไอ้เอียงก็น้ำยาไทยมั้ง
นี่ล่ะน้ำยากะทินี่ล่ะ
ไอ้เอียงก็
บอกกะทินี่แหละแต่เขาเอิ้นยังว่ามีกะทิเออ
ไอ้ไอ้ เออมีกะทิมีกะทิ
แต่นี่เป็นข้าวปุ้นกะทิ
เนี่ยมีกะทิมีกะทิ
นานมาเดี๋ยวจะคืนกันออกยากว่าครับผม
เออแมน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 มีกะทิ
ไปขึ้นน้ำยาแล้ว
<laughs> มาเฮ็ดให้รู้รสชาติทุกอันก่อน อืมนี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นไก่นะครับอันนี้
ขอสอนธรรมดานะ
อืมแซ่บดีครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับสูตรนี้แซ่บแน่นอนเพราะมันแซ่บทุกอย่างเลยกะหล่ำก่อน
ห่อนๆอยู่
ครับผมต้องเอาซุ้มมันผักผักต้มลงก่อนโอ้ย
เฮ้ย
ธรรมดากับมือเลยแหละครับบ้านๆแต่ว่า
อืม
ถ่ายทอดสังคมเห็นเอาเอาซ่อนดีกว่าครับ
<laughs> สังคมเบิ่งหลายคน
ครับครับครับ เดี๋ยวบางคนเขาจะรับบ่ได้อีครับ
อย่าล่ามาหลายเด้อครับเด้อ
<laughs> แล้วก็ทั่วงอกโอ้ย
ผมผมมันสไตล์บ้านๆมา
นะครับขอซิมเบิ่งหวานให้ อืม สุดยอดเลย มาไปที่นี่ครับผม มันคือสไตล์คือน้ำพริกนะเพื่อนน้ำน้ำยาน้ำพริกนะครับผม
น้ำยาน้ำพริก
แต่ผมซิมไปแล้วมันพริกแกงกับกะทิอะไรเขาเคยกินมีกะทิมันจะคล้ายกัน สูตรเด็ด หลายถ้วยอยู่บ่พี่เรา
เอาเลยพี่
เอาเลยเอาเลย ไหนมันไหนมันไหนอืม
อะไรบ่ครับ นี่อ่ะ เปิดเลยครับผม โอ้โห นี่เห็นบอกพี่บ่าวเห็นน้ำเลยว่าที่นี่
หลอกเลียนแบบเลยครับ
ปิดไทยเลยยาปลาครับ
โอ้สายหวาน
<laughs> นี่กับคุณเศร้าต้องแบบนี้แล้วก็เศร้าเลยว่าที่นี่
ค้างค้างค้าง
ล้นหรือเปล่าครับ
ค้างค้างค้าง้
โอ ย
โอ้
หื
อื
มหล่นหล่นครับเอาเบคอน
ม
อีกหนึ่งซ้อน
นี่บักพริกแล้วนี่
สองซ้อน
บักพริกกี้นี่
สามซ้อน
พริกขั่ว
สี่ซ้อน ห้าซ้อน หกซ้อน เจ็ด แปด สิบครับผมสูตรสิบซ้อน ทอดย่างดีเลยนี่
เอาไป
ดักไปกินกับปลาแดกที่เบาฝากแล้วว่า
อย่าปิวครับอย่า
หมดเลยเนี่ยโรยสวยๆ นี่นะครับ ข้าวปุ้นซาวสุ Luk Esan ครับล้นถ้วย มาชิมกันครับผม
อือหือ
เป็นหนึ่งเห็นเบิดแล้วนี่อิ่มแล้ว
งานโหระพาเลย
<laughs> ว่าครับผักสดบ่
ไปตู้ไปตู้ไปตู้
อยู่ในขังดิบเอารสครับ
ซีนเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ครับข้าวปุ้นซาวร้อยเอ็ด เส้นมีสองสีครับชมพูแล้วก็เขียว ครับผม ถาดละสิบบาทน่าจะเติมได้เรื่อยๆครับน้ำยากระสุดละน่าจะร้อยยี่สิบก็ผักจานหนึ่ง
สิบบาทจานละสิบ
จานละสิบบ่ครับ
แม่นครับ
มาครับโอ้โห ถ้าบีบไม่ใหม่เฮงสุดยอดครับอันนี้มามันบีบไปเบิดแล้ว รสชาติทุกอย่างก็โอเคครับผม ดีมากเลย
นี่คือเนี่ยเดี๋ยวไป
<laughs> เดี๋ยวผมพลาดจักหน่อยขอโทษครับผมคนบ่ได้ <laughs> นี่
จำน้ำยากะทิ ก็น้ำยาเหล้าก็ได้เรื่อง
เข้ากันผมว่า
ในปากคอใส่โล่โทรศัพท์เนาะ
<laughs>
เอาเลย
พอดีไอ้พวกก็อยากมักน้ำยาเหล้ากันหน่อย
อื้อหือ
แต่กินน้ำยาแล้วกินคือคนหูจักนะ
ที่น้ำยาเหล้าเนี่ยก็ตับบักฮุง
ผู้อื่นเฮ็ดอาจบ่มั่นใจ
อืมมันที่ชื่อ
อื้อหือ เผ็ดมากแล้วครับ
สิงโตคำราม
<laughs> ดูเรื่องไหมบอกวันนี้นี้
ของหวานนะพี่ ของหวานนะมั้ง
ครับ
เดี๋ยวตักมา
จัดก่อนเลยครับจัดก่อนเลยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนะ
กำลังแสบเลยอยู่ อื้อหือ เบามาก ชอบครับผม รสชาติเพื่อนเอาร่วมกันแล้วไปร่วมกันได้เสย ครับพริก อื้อหือ สุดยอด อืม เดิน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  อันนี้น้ำยาปลาครับ สัตว์ดีกว่ามัวคือยังปนปลาควานนี่
ยาเข้มข้น
<laughs> ครับแซ่บแซ่บ ครับ ขออีกหน่อยเลยครับผมมาก นี่ ปนเลยเข้ากันกับผักกะหล่ำลวกหวานๆ อืม แต่ตามผมเดี๋ยวหาผมเดี๋ยวหาน้ำยาเป็น น้ำยา ปลาแดกก็คือครับผมปลาแดกกับกะปิก็คือ อาจจะคนละสูตรแล้วผมเห็ดกินประจำของคนเศร้าแบบนี้แต่แบบนี้แบบ ก็ร่วมสมัยนะครับมีเนื้อมีกะทิมีหยังครบหมดเลย พริกพริก อืม หอม น้ำยาเหลือเยอะกูโมครับ ตัวแซ่บแต่คือมีกะทินี่ครับ แต่มีเด็กมากนี่กินได้เลยผมว่า มันหวาน แซ่บมาก ขาดแต่ผักสด ขาดแต่ผักอีตูเช่นอะไรบาดบาน ลังไปตักของบานครับ
ผักซี่ญี่ปุ่นผักซี่อินเดีย
ครับบาทครับ เพื่อนบอกว่าผักชีอินเดียผมไม่กินกับแซ่บกันนี่ โอ้ผม สุดยอดเลย ยังเก็บผักชีอินเดียมากินกับ หอมแรง สุดยอดมาก พอดีน้องอ้วนไปมาโม หอยฝางอ้วนพอดีเลยครับ
ผู้จัดการล้วน
ครับ แซ่บเลยแหละ น้ำยาหลายๆผสมกันคือผมเผ็ดนี่สุดยอดครับปรุงรสเพิ่มพริกสิบตอนไปเลย
เรื่องแล้วก็
อันนี้ก็นึ่งกระปุกไปเลย จะมีอีกอยู่ครับผม
เอาไว้ไปกินกับทอดปลาแดก
<laughs> สุดยอดเลยแหละ ต้องขอบคุณปลาแดกพี่บ่าวพร้อมครับผมพี่บ่าวตกปลาเก่งเลยเฮ็ดปลาแดกปลานิ่นไว้ ถ้าเบิ่งในคลิป
มีของหวานด้วย
เดี๋ยวไปทอด
หอมๆด้วย
ให้เบิ่งครับผมแม่ดีใจเลยแหละ รวมมิตร
ยำ
บ่รู้
ฝีมือระบาดตักครับผมมีทุกอย่างเลยนี่ก็โพดพร้อมแซ่บ
เป็นชุด เป็นถ้วย
บ่มีป้ายบอกเลย
เราตักเองเขาตักกัน หวานนี่
สองสอนถึง
ทางแดง
มาที่ฟรี
ไม่หันไปแก้มือกันเลย
ของหวานอยู่ พี่ครับ
เดี๋ยวแต่กระปุ้นจังซี่แม่ขายจังไดแม่แม่นั่งเว้าข้างบ้าน
อ๋อชุดหนึ่งชุดหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้สี่สิบบาทชุดละสี่สิบบาท
ชุดละ
อ๋อ
มาเราชุดละสิบห้าบาทให้บริการตัวเอง
สิ
อ๋อครับผมเข้าใจครับ
ครับ เออ
ผักจังไดแม่ผัก
ตักเองเลยเหลือชิบหาบาท
ผักชุดจังได
พักมากินเรื่อยๆไม่พอก็ขอได้
โอ
อ
เรื่อย
้คืรับ
ม
ๆถ้าเกินชุดไปก็คิดเข่งละสิบบาทออกจากหม้อ
ครับ เออ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับแม่
ครับ
เอาเลยสิบบาทสิบบาท
ครับครับครับแม่
บ่แพงครับ
บ่แพง
ราคากันเอง
ราคาถูกผมเพราะคนเยอะของเราที่เด็ดผมว่าหลากหลายสะอาดแล้วก็ราคาถูกนะครับผม
งานเรือเราสะ
อืม
น้ำกินพริก
แล้วน้ำยาเยอะมากเลยครับผม ก็ โอเคครับผม แล้วสดไปเรื่อยๆครับมัน เข้มข้นไหมล่ะนี่ ผิดขาดก็ว่าพูนซอยผมกินไปเลยนึกว่าจะเป็นน้ำปลาแดก ก็แซ่บอีกแบบครับผมเตอร์เบก
ครับ สองถ้วยครับ
ก็แล้วก็
ปิดท้ายด้วยของหวานนะครับ
ใช่เลยรวมมิตรครับ
ครับผม
ของหวาน
นบัตรตักมาไปตักไม้แม่ถั่วชิบหาบุญ
ตักไหมเดี๋ยวตักไหม
ตักแม่
ไปเยอะ
บ่พออีกตักอีก
หยอกครับผม
แม่ว่าเอาหมอมาใส่ก็ได้
เป็นผู้ยังไงกินไม่ค่อยได้หลายได้ไหม
ยอดครับผม
แน่นก็
ไปด่าใหม่ๆให้เบิ้งครับ ไต้ถุนข้าวปุ้นซาว ขอบคุณ
ก็แบบเปิดมาจากปีแล้วนะครับ
พี่เบาสมบัติครับถ้ามา <laughs>
วันยี่สิบ
ว่าสามสิบกว่าปี
เบิ่งรางวัลมันเพียบเลยครับ
แม่น ผมมาเฮ็ดงานอยู่นี่ตั้งแต่ปี
เบิ่งโต๊ะครับ
สี่เก้าเนาะ
สุดยอดเลย
ผมจะมา
บอกมาจุลิเวศ
ครับผมมาเฮ็ดงาน
เอาอายุโรงพยาบาลเลย
เพราะผมครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยผม
ขนาดคนละเอียดมาเจ้าขนาดคนละเอียด
โยกโอนมากเลย
ขนาดคนละเอียด
ทางใดดิแม่นี่เขาเอิ้นไปทางใดครับ
ไอไปเซ็นสีครับโรงพยาบาล
เกียรติถนนแจ้งสนิท
แจ้ง
โรงพยาบาล
ถนน
สนิทครับ
ศิริเวชครับ
สายหลักที่แจ้งสนิท
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเจอเลย
ตรงข้ามโรงพยาบาล
แซ่บมากครับ
การวันที่เส้นไปอุบล
สิริเวช
ครับ
อันบ่บ่หลีกไปกันตามอุบล ลงไปทางพี่กันบ่หลีกไปก็ลงกรุงเทพ
<laughs> โอ้
เสลภูมิ
โอเคครับผม
เอาเป็นเส้นหลัก
ครับ
เป็นกลางเมือง
ไปวัด ครับ ยิ้มมาครับวันนี้สุดยอดมาเราเอ็ดก็เจอกันเรื่อยๆครับผม
อืม
ขอบคุณพี่เบามากเลย วัด
ครับครับ
ไปครับผมยิ้มมาก
ไปมาต้องมาล่องครับ
ยอดครับผมมียังฝากวะร้านเบ็ด พี่สินค้ามาใหม่มาเบ็ดดีๆ
มีทุกอย่างครับ
มามีทุกอย่างครับ
เรือมีตุ๊กตายางขายวะ
บ่ซื้อ บ่ซื้อไปปรึกษากันได้ครับ
หยอกหยอก
ลูกอ้วนทับแตกไปแล้วครับ จานอ้วน
โอเคครับผม
มันแพงปวดไปซื้อมาใส่ได้มือเดียวนะ ก็จะซื้อมาให้ลูกน้องเศร้ามือละร้อยแล้ว
หยอกหยอก เสียนตะเดือ
มันก็เลยบอกว่าลูกพี่เอาของจีนได้ไหมเอาของญี่ปุ่นยังทนมากัน
จัดอ้วนโหดตัวนี้แน่นอนแน่นอน
จานอ้วน
ครับ